สวัสดีนะครับ สวัสดีว่าที่ข้าราชการท้องถิ่นทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ภาคใต้เขต1เขต2นะครับจะไป สอบนะครับภาคเช้าก็เป็นภาคกส่วนภาคบ่ายก็จะเป็นภาคขอของในแต่ละตำแหน่งนะครับ สำหรับการสอบ ภาคกเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมได้แนะนำวางแผนการสอบภาคกของท้องถิ่นไปนะครับซึ่งผมก็ได้แนะนำ วิธีการวางแผนในการทำข้อสอบนะครับ ซึ่งผมก็ได้แนะนำว่าอันดับแรกนั้นให้ทำภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งมี 20 ข้อนะครับ ก็ให้ทำให้ได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็คือให้ผ่านเกณฑ์ หรือเยอะกว่านั้นก็คือให้ 13 14 15 ขึ้นไปนะครับ อันดับ 2 ก็เป็นการทำกฎหมายนะครับซึ่งมี 30 ข้อนะครับอย่างน้อยก็ให้ได้ 20 ข้อบวกๆขึ้นไปนะครับแล้วก็อันดับ 3 ให้ทำภาษาไทย 20 ข้อนะครับ ก็ให้ ตั้งเป้าไว้ให้เอา 13 ข้อบวกๆขึ้นไปนะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายให้ทำคณิตวิเคราะห์สรุปนะครับซึ่งมี 30 ข้อนะครับ ซึ่งก็ผมได้ตั้งเป้าว่า ที่ผมทำได้นะมี ทำประมาณได้ 11-12 ข้อนะครับ ทีนี้นะครับ จากการที่ผมได้ดู โซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับก็มี หลายท่านหลายคนก็บอกว่าข้อสอบค่อนข้างยากนะครับ เกือบ เทียบเท่าของกพ.เลยนะครับโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ บางคนก็มาบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยออกแต่เฉพาะ reading กับ vocab นะครับหรือคำศัพท์การอ่านหรือว่าคำศัพท์นะครับไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับเพราะว่า ผมยังไม่ได้เห็นตัวข้อสอบนะครับ ก็ถ้าท่านใดเข้าสอบก็รบกวน เม้นมาบอกด้วยนะครับว่าข้อสอบภาษาอังกฤษนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเรา ทำตามแผนที่ผมได้วางไว้นะครับก็คือภาษาอังกฤษ ให้ได้ครึ่งหนึ่ง 50% นะครับแล้วก็ทำกฎหมายแล้วก็ทำภาษาไทยแล้วก็อันดับสุดท้ายคือทำคณิตวิเคราะห์สรุปนะครับถ้าเป็นไปตามที่เขาแชร์กันว่าภาษาอังกฤษยาก แสดงว่าภาษาอังกฤษเราจะต้องทำอย่างน้อยให้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็ไปทำในส่วน part อื่นแสดงว่า part อื่นนั้น จะต้องไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไปนะครับอยู่ที่กึ่งกลางก็คือ ตั้งเป้าไว้ตามที่ผมบอกนะครับ ส่วนกรณีถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไปตามที่เราได้ตั้งเป้าไว้นะครับ ไม่ได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ ภาษาอังกฤษ 20 ข้อ นะครับ เราตั้งเป้าว่าเราเอาครึ่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนอื่นนะครับกฎหมาย 30 ข้อเนี่ย เราต้องได้ 20 นะครับ ภาษาไทยนะครับเราต้องได้ 13 นะครับคณิตวิเคราะห์สรุปนะครับ เราต้องขยับเป้าของเรานะครับก็คือต้องได้ 15 นะครับทีนี้เมื่อรวมกันนะครับ เมื่อรวมกันอังกฤษ 10กฎหมาย 20 ภาษาไทย 13 คณิตวิเคราะห์สรุปนะครับ 15 นะครับ ผมรวมมาให้แล้วนะครับ มันจะได้ 58 นะครับ ซึ่ง 58 เนี่ย ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เราต้องการอีก 2 ข้อนะครับ เพื่อนๆคิดว่า ส่วนไหนที่เรามั่นใจและทำได้นะครับ ผมให้มั่นใจว่า กฎหมาย 30 ข้อนี่เพื่อนๆต้องได้ 20 บวกๆอยู่แล้วนะครับ ผมให้บวกไปที่ 2-3 คะแนนนะครับ ภาษาไทยก็บวกไป 1-2 คะแนนก็ได้นะครับ หรือภาษาอังกฤษ ก็บวกไปอีก 1-2 คะแนนก็ได้นะครับ จะเห็นว่านะครับ ถ้าเรารวมกันแล้วเนี่ย ถ้าเรารวมภาษาไทยบวกไปอีก 2-3 คะแนนเนี่ย มันหายไป 58 เราต้องการแค่ 2 นะครับ เราผ่านแล้วนะครับ เราผ่านเกณฑ์ 60% นะครับ หรือ 60 ข้อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ให้เชื่อมั่นและมั่นใจนะครับ ในการทำข้อสอบที่ผมแนะนำไว้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ หลังจากสอบแล้วนะครับ จะมี คนมาเฉลยในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปไล่ดูนะครับ ว่าข้อไหน เรามั่นใจเราตอบได้ก็ลองมาหามาดูนะครับ แต่อย่าไปเครียดมากนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็มีความกังวลและเครียดมากนะครับ เพราะว่าผมลองนับ checklist ออกมาแล้วเนี่ย ไม่ถึง 60 ข้อนะครับ ไม่ถึง 60% แต่ปรากฏว่าผมก็ได้สอบผ่านมาได้นะครับ ซึ่ง ผมก็วางแผนแบบนี้แหละครับ ผมทำภาษาอังกฤษกฎหมายไทยคณิตวิเคราะห์สรุปอันดับสุดท้ายนะครับ ก็คือตั้งเป้าไม่สูงมาก ตั้งเป้าแค่นี้นะครับ ก็ยังสามารถผ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ เรายังมีภาคขอที่เราต้อง สู้กับคนอื่นนะครับ ภาคกอเราเอาแค่ผ่านนะครับ ภาคขอถ้าเราได้คะแนนเยอะมารวมกับภาคคอสอบสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็มาจัดลำดับนะครับ ก็คือถ้าคะแนนเท่ากัน ก็มาดูผลคะแนนภาคคอนะครับ ถ้าคะแนนภาคคอเท่ากันเนี่ย ก็มาดูการชำระเงินนะครับ คือเขาจะเอาภาคขอบวกภาคคอเท่านั้นนะครับ มาเป็นจัดลำดับ เสร็จแล้วถ้าขอไข่บวกคอควายเท่ากัน นะครับ เขาก็มาดู คอควายนะครับ คะแนนสอบสัมภาษณ์ใครได้เยอะกว่านะครับ แต่ถ้าคะแนนสอบสัมภาษณ์เท่ากัน เขาก็มาดูใครชำระเงินก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นภาคกอไม่ต้องซีเรียสนะครับ เอาเป้าไม่ต้องสูงมาก เอาเป้าแค่ 60% ตามที่ผมแนะนำ แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยว ไม่เกินวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวเฉลยก็มีมาเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองไล่ดู แล้วก็ลองไล่ checklist ดูนะครับ แต่เวลาเขาเฉลยเนี่ยอาจจะบางข้ออาจจะสลับ choice กันนะครับ หรือว่าบางข้อเนี่ยเป็นระดับ อนุปริญญากับระดับปริญญาเนี่ย บางที คำถามคำตอบและเฉลยเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ซึ่งผมก็เคยดูแล้วว่า บางข้อเนี่ยบาง choice เนี่ยมีการสลับโจทย์สลับ choice กันสลับคำถามเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ให้มั่นใจนะครับ เดี๋ยวรอมีคนเฉลยทางโซเชียลมีเดียก็เพื่อนๆก็ค่อยไล่เช็คดูนะครับสำหรับใครที่ ถ้าผลสอบภาคกผ่านแล้วก็อย่างน้อยก็ มาแสดงความคิดเห็น ในคลิปนี้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ